สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปุ้ยมีรถ Ecocar ประหยัดน้ำมันมานำเสนอให้กับลูกค้าที่สนใจนะคะสำหรับช่วงโควิดแบบนี้นะคะเผื่อท่านใดนะคะสนใจต้องการรถเล็กประหยัดน้ำมันเอาไว้ใช้ภายในครอบครัวนะคะ คันนี้เลยนะคะ Nissan Amera เครื่องยนต์ 1,200 นะคะเป็นรถประหยัดน้ำมัน นะคะ ราคาเบาๆค่ะ 199,000 เท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์เลยนะคะแล้วก็ ถ้าลูกค้าสามารถจัดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะ สำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะคะถ้าชมจากทางไลฟ์นี้นะคะ ปุ้ยมีแถมแม็กแถมยางใหม่ให้ด้วยนะคะ4เส้นเลยนะคะเป็นโปรพิเศษสำหรับคนที่ชมไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะหรือสำหรับลูกค้านะคะที่เครดิตไม่ดีนะคะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะคะติดแบ็คลิสต์นะคะทักทายกันเข้ามาค่ะเราสามารถนำเข้าลิสซิ่งให้ได้นะคะเป็นรถบ้านนะคะรถบ้านแท้ๆเลยรถปุ้ยเองนะคะสนใจทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0813559195 นะคะเบอร์ปุ้ยเองค่ะ หรือถ้าใครนะคะสนใจจะซื้อสดนะคะสามารถตัดสดไปได้เลยนะคะเรามีเล่มพร้อมนะคะ รถบ้านเดิมๆเลยเดี๋ยวปุ้ยพาไปชมภายในกันค่ะ ภายในเป็นกระจกไฟฟ้านะคะเบาะหนังสีดำด้ายแดง สะอาดสะอ้านทั้ง ด้านหน้าและด้านผู้โดยสารทางด้านหลังนะคะ ภายในกว้างขวางสบาย ด้านท้ายกว้างเก็บสัมภาระได้ดี เครื่องดีแอร์เย็นเฉียบ ลูกค้าที่ติดเครดิตนะคะเรามี leasing ไว้สำหรับดูแลลูกค้านะคะสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้ หรือสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะคะเรามีแม็กแล้วก็ยางแถมให้ติดไปด้วยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อสดนะคะมีเล่มพร้อมเลยนะคะราคาต่อรองได้นะคะจากที่ลงเอาไว้นะคะสนใจทักเข้ามาคุยกันนะคะที่เบอร์ 0813559195 เจ้าของขายเองค่ะ